ค่ะวันนี้เราได้รับของฝากจากพี่สาวก็คือมะละกอลูกเบ้อเร่อเลยค่ะ สามถึงสี่ ลูกนี่แหละค่ะ ได้รับทั้งมะนาว มะนาวนะคะ แล้วก็มีพริกด้วยนะ เก็บ ห่อใบตองมา เพื่อให้น้องได้มาใช้ น่ากินมากๆเลยพริกสีสวยธรรมชาติปลอดสารพิษค่ะ ประทับใจมากๆเลย พี่สาวมีความห่วงใยนะคะ เพราะรู้ค่ะว่าพี่อุ๊ดขูดมะละกอไปขายเป็นชุดละสิบบาทเสาร์ที่แล้วค่ะ แล้วก็ดอกอัญชันเอามาฝากเพื่อให้เราทำน้ำอัญชัน ไปผสมทำผสมกับแป้งทำข้าวเกรียบปากหม้อ แล้วก็เนี่ยคือยอดกฐินเก็บมาสดๆจากที่บ้านชนบทนะคะ มาฝากให้น้องมากิน กับน้ำพริกนะ กินกับน้ำพริกกะทิหรือน้ำพริกมะพร้าวขูด ค่ะ อันนี้เราได้มะละกอมาแล้วเราก็ขูดนะ วันเสาร์เราต้องไปขายข้าวเกรียบปากหม้ออยู่แล้ว เราก็ผสมตัวนี้เข้าไปด้วยนะ มะนาวเราก็ได้ฟรีนะ ก็มาจัดเซตเป็นชุดละสิบบาทค่ะ ขายแป๊บเดียวหมด เพราะว่ามันราคาย่อมเยามากๆเลย ค่ะ นี่อุ้ยอันนี้ไม่ใช่สินค้านะคะ นี่น้องยิ้ม น้องยิ้มคุณพ่อคุณแม่มาขายขนมข้าวแตนค่ะ ก็เลยมาฝากวางไว้ใกล้พี่อู๊ด <laughs> อันนี้น้องขวัญนนะคะอุ้ยมีพี่ใจดี ให้แตงโมน้องขวัญดูสิเหอะมากเลย ไม่เอาเข้าปากสักที ค่ะ ส่วนพี่ฟ้าใสเดินล่วงหน้าไปก่อนแล้ว สงสารพี่ฟ้าใส อดเลย อดกินแตงโมน้องขวัญนำหม่ำคนเดียวแน่นอน รายนี้ไม่แบ่งใครอยู่แล้ว รู้เลย แตงโมลูกเบ้อเร่อเลยที่พี่ก็ให้เป็นแตงโมปลอดสารด้วย ค่ะ ก็กลับมาที่ ชุดส้มตำอีกครั้งหนึ่งจะประทับใจอะไรมากมายเนาะ <laughs> กลับไปกลับมา ก็ลูกค้าชอบมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็นึ่งสาคูมาขายกับข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ แล้วก็ผักเราล้างมาอย่างสะอาด มีแช่แป้ง แช่เกลือ เพื่อขจัดสารพิษ อันนี้คือชุดส้มตำครั้งแรกเสาร์ที่แล้วนู่น เป็นการขายครั้งแรกนะคะ ของพี่อู๊ด ค่ะ อันนี้ข้าวเกรียบปากหม้อพี่สาวทำนะคะ อันนี้เป็นไส้ผักนะคะ ไส้ผักนี่มีเต้าหู้ แครอท กะหล่ำปลี แล้วก็ไก่เจ ค่ะ อันนี้ก็คือสีสันของข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ มีสีม่วง สีขาว สีเขียว ใบเตยค่ะ ทำอย่างมีความสุขนะคะ บรรยากาศที่ตลาดก็อบอุ่นมาก เพื่อนๆทุกคนน่ารักมากๆ บางคนบอกว่า เอ่อ เบื่อบ้านก็เลยมาขาย <laughs> อันนี้ปลูกเองขายเองค่ะ มีข่ามีขมิ้นนะ มีตะไคร้ คนปลูกมาขายเอง ของสวยๆปลอดสารทั้งนั้นเลยค่ะ ล้างมาอย่างดีอุตสาหะวิริยะนะคะ กว่าจะได้ออกมาโชว์แบบนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ อันนี้ข้าวจีของเพื่อนใกล้ๆเหมือนกันนะคะ อันนี้ยังไม่สุกอ่ะ อันนี้ข้าวแตนพ่อของน้องยิ้มตะกี้นะคะ ค่ะ เขาขายข้าวแตนค่ะ อันนี้ก็เพื่อนๆด้านข้างนะคะ ที่อยู่ข้างๆ เนี่ยมะพร้าว ในกระติกนั่นก็คือน้ำมะพร้าวทั้งนั้นเลย เอามาขายถุงละสิบบาทสิบบาทค่ะ กินน้ำมะพร้าวดีมาก